ในความนิ่งในความเงียบของเขาภายในใจของเขาคิดอะไรอยู่คนคนนี้ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมคนที่เคยมีประเด็นต่อกัน เขามีแต่ความนิ่งเขามีแต่ความเงียบภายในใจของเขาคิดอะไรอยู่กับคุณคนคนนี้คนที่มีแต่ความนิ่ง คนที่มีแต่ความเงียบเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ ภายในใจของเขาคิดอะไรอยู่คนคนนี้5 ใบนะคนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีแต่ความเงียบ ภายในใจของเขาคิดอะไรอยู่เวลานี้ เขามีความคิดมากมายคนคนนี้จินตนาการมากคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ใต้สำรับ คนคนนี้ของคุณ อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับได้นะ เวลานี้เขาส่องคุณนะ เขาส่องคุณทางโซเชียลคนนี้เขาส่องคุณมากมายคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขามีการส่องคุณนะ เขาคิดมากคนคนนี้ของคุณเวลานี้ เขาเครียดมากมาย ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม นายออฟสอบเขาเครียดมากคนคนนี้เวลานี้ เขามีเรื่องกังวลมากมายเกี่ยวกับคุณ ชาวธาตุลม Ten of Pentacles เขามีความคิดที่จะ กลับมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ คิดที่จะสร้างความลงตัวให้คุณภายในใจของเขาคนนี้ ในความนิ่งในความเงียบของเขา บางครั้งเขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณนะ ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน เขาคิดถึงคุณนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมาก ชาวธาตุไฟแม่นสิงห์ธนูเขาคิดถึงคุณมากมายเวลานี้ Nine of Cups ภายในใจของเขา คนคนนี้ที่มีแต่ความนิ่ง ที่มีแต่ความเงียบ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ เขาอยากมาพูดคุยกับคุณ จากเรื่องราวที่ผ่านมาคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขามีบางสิ่งบางอย่างที่จะพูดคุยกับคุณคนคนนี้เรามาขยายไพ่กันนะ เขาคิดมากคนนี้มีจินตนาการมากมายเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิก ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันที่ผ่านมาคุณมีความไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างหันหลังให้กันห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณสองคนมีการทะเลาะกัน มีประเด็นต่อกันคุณเลยมีแต่ความนิ่ง เขาคิดอยากจะมา สร้างครอบครัวคุณใหม่นะคนคนนี้ จากการที่มีความนิ่งเงียบในใจของเขาคิดอยากจะมาสร้างครอบครัวใหม่กับคุณนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Ten of Cups เขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเขาอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์กับคุณคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน